คือไม่ได้ขออนุญาตติดหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าขออนุญาต
เห็นสองฝั่งเลยครับร่มอะครับ ฝั่งนู้นก็เห็นครับ
มูลนิธิรักแผ่นดินไทยในสังฆราชูปถัมภ์ จึงได้กราบทูลสมเด็จพระสังฆราชสกลมหา สังฆปรินายก ขอประทานพระบรมสารีริกธาตุจำนวน สี่สิบห้า องค์ เพื่อนำไปประดิษฐานณ สี่สิบห้า วัดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ปฏิบัติงานและประกอบอาชีพอยู่ในพื้นที่ ในโอกาสนี้ณศาลากลางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งองค์สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาปรินายกได้ถวายนามพระพุทธรูปว่า พระพุทธ นิรสัพพภัย
กรมสุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ให้มาเป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจำนวน สี่สิบห้า องค์ ประดิษฐานณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเป็นการชั่วคราว ก่อนอัญเชิญไปประดิษฐานณวัดต่างๆจำนวน สี่สิบห้า แห่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในวันนี้ ได้ ประทานพระบรมสารีริกธาตุเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานณวัดต่างๆจำนวน สี่สิบห้า แห่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และถวายนามพระพุทธรูปว่าพระพุทธนิรสัพพภัย อันหมายถึงพระพุทธเจ้าแห่งความปราศจากภัยทั้งปวง โดยส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนและองค์กรทางศาสนา
ลำดับถัดมานะครับ ขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ ก็ลำดับถัดมาครับคุณมีโชคทิพย์แก้วครับ ทำวันสำคัญ งานยิ่งใหญ่โยมนะ งานยิ่งใหญ่ต้องขอตั้งใจเลยเนาะ